ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Source Contract นะครับ หรือชื่อในภาษาจีนนะครับ ชื่อว่า 无尽战记 นะครับผม ตอนนี้ผมเล่นมาถึงเลเวล 20 แล้วนะครับ ซึ่งปลดล็อกพวก option หลักๆ หมดแล้วนะ เราจะมารีวิวว่าเกมเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ขั้นแรกเลย ก็ตัวนี้ครับโหมด story นะครับผมตรงนี้ ก็จะแบบ มีต่อสู้อันนี้จะเป็นตรงโหมดผจญภัยนะครับ เข้าไปก็จะมีตัวนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะ จะมีแต่ละอย่างเราก็เก็บดาวให้ครบนะ เพื่อแบบเคลมของ นะ ก็จะได้ของให้ครับ แล้วก็กด หันดานเก็บเลเวลตัวละครไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้ แล้วอันต่อไปฮะ ตัวนี้เป็นโหมด raid boss นะครับผม ตัวนี้ จะมีบอสแต่ละเลเวลนะ แล้วก็ของที่ได้ก็จะต่างกัน สังเกตยังไงเราจะสู้บอสตัวไหนได้นะครับ ดูนะครับ ตรงพลังนะครับ พลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บนะที่ผมวงแดงๆนะครับ ถ้าพลังของคุณถึงขั้นเนี่ยแล้วก็สามารถ สู้ได้นะ หรือว่าแบบใกล้เคียงก็จะสู้แบบ auto ไม่ได้ แต่ว่าต้อง เนี่ย fight หน่อย แล้วก็การสู้กับบอสเนี่ย นี่สังเกตนะครับ ตัวนี้ คือธาตุที่มันแพ้ มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เลย เกมจะไม่เหมือนเกมอื่น คือถ้าตัวไหนแพ้ธาตุไหนอ่ะ มันจะมีสัญลักษณ์ติดอยู่ตรงนั้น ซึ่งเป็นธาตุที่แพ้ นะครับ ให้เวลาดู monster นะครับผม ตอนนี้ ทีมผม 1,900นะ ไม่รู้สู้ไหวเปล่า ตรงนี้ครับ เวลาสู้แต่ละครั้งเราต้องใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนตรง top ด้านบนนี้ครับ อันนี้ลองกดสู้ก่อน 1,900นะ ไม่รู้ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวแพ้อายเขา เอาแบบ อันแรกด่านแรกพอให้สู้ นะ อ๋อ นี้ อ๋อ ผมเพิ่งปลดล็อกโหมดใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเค จะเป็นแล้วไง set combo นะ ตัวนี้จะเป็น ตัวละครที่เรามาใส่ใน รูนเสริมตรงนี้ แถบฝั่งนี้ทั้งหมดนี่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาทั้งหมดตรงนี้ เมื่อเรามาใส่เนี่ย มันจะได้ buff ในตอนที่เราต่อสู้นะ ตอนนี้ ก็ใส่ ตอนนี้ผมยังไม่มีทีม combo นะ ที่มันได้เซต อันนี้ 3,000 นะครับ พลังทีม 3,000 ตัวนี้จะไม่ 3 ตัวทางฝั่งขวานะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ ตอนเราต่อสู้ มันจะเป็น buff เสริมนะครับ ส่วนที่ขึ้นนะครับ คือฝั่งซ้าย นะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ นี่ ฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นตัวละครที่ออกมาช่วยเราเมื่อชาร์จเกจพลังครบ 100% นะครับ มันก็จะออกมาช่วยเรานะ โอเค เมื่อกี้ที่ผมดูนะครับ ธาตุที่บอสแพ้คือธาตุไฟนะ เพราะงั้นผมต้องเอาตัวธาตุไฟ เข้าสู้นะครับผม ดูตรงนี้ธาตุไฟครับผม ใส่เป็นธาตุไฟหมด มันจะตีบอสแรงขึ้นนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มเลยนะ ต่อสู้ มีพลัง 2,000 แล้วนะครับ สู้น่าจะเคาะทีเดียวตายนะ ตัวนี้ ไม่แน่ไม่แน่ ลองดู ตัวนี้ครับ สังเกตปุ่มคอมพิวเตอร์ด้านบนนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ สายบนนะ สายบน ตรงนี้ จะ กดแล้วมันจะตี auto นะครับผม โจมตี แล้วสังเกตนิดนึง สังเกตนิดนึง ตอนเราต่อสู้เนี่ย เห็นไหม มันจะมีด้านบน คือว่า monster แพ้ธาตุเราจะโจมตีแรงขึ้นเข้าไปอีกนะครับ นี่ก็ได้รับของรางวัล อัปเกรดต่างๆ เดี๋ยวจะไป อธิบายอีกทีนะครับ การอัปเกรด ตัวละครนะ โอเค แล้วก็มีโหมดอื่นอีกนะครับ อีก2โหมด โหมดหลังนี่ผมยังไม่ได้เปิดนะไม่ว่าอะไร แต่โหมด 2โหมดนี้ครับ จะเหมือนเป็นกิจกรรมรายวันนะครับ อันนี้จะเหมือนเป็นชิ้นส่วนตัวละครนะครับผม ตัวนี้ เราจะเหมือนได้ยืมตัวละครที่แบบค่า status แบบ maximum แล้วอะมาเล่น นะครับ อันนี้ลองดู นี่ครับ โอ้โห ทำข้อดีของการเล่นตัวนี้นะ จะทำให้รู้ว่า ตัวไหนอะโหด ถ้าเราลงสนามหรือว่าปั้นให้มันโหดๆเนี่ย ตัวไหนจะโหด ดีมาก อันนี้ก็เลือกไป เลือกตัวละคร buff อะไรให้เรียบร้อยครับผม โอเคแล้วก็ต่อสู้ ตัวนี้จะเป็นโหมดที่ maximum พลังของตัวละครนะ มันจะแบบ damage เวอร์รุนแรงมาก นี่ครับ ต้องระวัง ค่อยๆตีไปนะฮะ โอ้โห ใช้ skill รัวขนาดนี้ damage ต้องจัดจ้านขนาดไหน โอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนู เราเอา รอชาร์จตัวละครให้พวกเรามาตีนะนี่ หลบ หลบอย่างเดียวเลย ฮึบ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ ฮึบ มันจะใช้ skill ตลอดเวลาเลยอ่ะ เน้นเฮ้ยเน้น ให้พวกตัวละครนะช่วยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง skill นะครับ skill ขวานะครับที่เป็นแดงๆเนี่ยจะเป็น skill ultimate นะครับ เมื่อชาร์จเต็มมันจะใช้ skill ultimate ได้ ปึ๊บนี่ใช้ได้แล้วปึ๊บ
弱小即是原罪。
ของตัวนี้เป็นเรียก guardian ออกมานะครับ เฮ้ย รอบนี้น่าจะชนะนะฮะ <laughs> เน้นเฮ้ย หลบหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตาย นี่แหละ ให้พวกเราช่วยตีดีกว่านี่ เฮ้ยโอ้โห โอ้ย เฮ้ยไม่รอดฮะ โหยากยาก รอบนี้ขอลองสลับตัวนะฮะเอาตัวถึกๆลงบ้างนะ ไม่รู้จะโอเคเปล่า ลองเอาโหมดนี้ก่อนเนาะออกก่อนดีกว่า โหมดคอมพิวเตอร์ลองเล่น โอ้โห ยากกว่าอีกนะฮะ ฮึบ ฮึบ อัลติเมทครับ ฟ้าฟ้าฟ้า ครับ ต้องใช้ทักษะเล่นจริงๆครับเกมนี้ เล่นธรรมดาไม่ได้ ฮึบ ต้องค่อยๆครับแล้วก็เรียกเพื่อนมาช่วยนะปึ๊บ เรียบร้อยหนึ่ง เอาแล้ว คือ skill นะฮะพยายามใช้ตอนที่จำเป็นจริงๆนะ skill หลบ เรียบร้อยโอเค ในที่สุดก็เคลียร์ได้นะครับ เราก็ใช้ได้ชิ้นส่วนมานะครับได้แต้มทองด้วย คุ้มจริงๆครับ การเสียเวลาในครั้งนี้ โอเคจะลงได้เพียงแค่วันละ1ครั้งนะได้รับรางวัล ส่วนอีกอันนึงเนี่ยได้2ครั้งนะครับอันนี้ นี่ก็เป็นแนว ลง บอสเหมือนกันนะฮะ โอเคเอาเลเวล1ก่อน ตัวนี้จะใช้ตัวละครที่เรามีนะครับอันนี้แพ้ธาตุน้ำนะครับผม ก็ต้องเลือกตัวธาตุน้ำสู้ ตรงนี้เป็นการอัปเกรดนะครับปุ่มด้านขวา เราสามารถอัพให้มันโหดขึ้นได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยไปเลือกอัพตัวที่อยากอัพ ตัวธาตุน้ำ โอเค มาสังเกตแต้ม 3,500 นะ โอ้ยมันแต้ม 3,600 ไม่รู้สู้ได้หรือเปล่านะ ต้องอัพอีกหน่อย 3,600 ครับ อัพเต็มเวล15ไปเลย เสียอัพขั้นอีก
能力提升后会发生什么？不提升。
มาอัพ ก็อัพเลเวลเพิ่ม อันนี้ break level ไม่ได้นะครับ max ละ โอเค เฮ้ย เข้าต่อสู้เลย ตัวละครหาย โอเค สู้ครับ 3,700 โอ้แต้มใกล้เคียงครับ บอสเลย ไม่รู้เคลียร์ได้หรือเปล่า การหลบนะครับ อย่าให้โดนนะครับผม skill ที่ต้องระวังคือ skill ตรงพื้นนะครับ เพราะมันจะเป็น skill แรงนะครับผม ส่วนพวก skill ที่ยิงมามันก็จะเบากว่าหน่อยครับ ถ้าหลบได้ก็หลบครับ ถ้าหลบไม่ได้ก็ ว้ายเกือบไปแล้ว เอาเคลียร์ เคลียร์แล้วนะ ครับตอนนี้ก็จะได้ของอัพเลเวลมานะครับผม โอเคสำหรับโหมดอีเวนต์ประจำวันนะ เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปอธิบายโหมดอื่นก่อน เพราะบอกเวลามันน้อย โอเค เรื่องตัวละครนะครับผม นี่ครับ ในลอตเตอรี่นะ ก็จะมี การอะไรไง หน้า กาชาต่างๆนะครับผม ซึ่ง ก็จะมีใบครับที่แจกฟรีใบส้มๆตัวนี้ แจก ทุกวันนะครับ ก็ใช้กดแลกได้ทีละอัน แต่ส่วนมากกดยังไงครับไม่ค่อยได้ตัวดีนะครับผม
你就是希尔。
เป็นชิ้นส่วน ให้กด แบบ10อันนะครับ จะได้ของดีกว่า ประสบการณ์นะครับผม แต่ ต้องใช้แต้มเพชรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้องเติมเงินนั่นเอง ต้องกดธรรมดาครับส่วนใหญ่ แต่ว่าตัวนี้เป็นบัตรฟรี นะ นี่ที่เราจะสามารถแลกได้ ควรเก็บให้ได้100อันก่อนนะ ค่อยเปิดทีเดียว ส่วนตัวละครนะครับผม นี่การอัปเกรดของตัวละคร เราสามารถอัพได้นะครับ กดตรงสีแดงตรงนี้นะ ก็เมื่อกี้เราอัพไปแล้วนะ ในเรื่องของเลเวลนะ พอเราจะ break level ให้ gap level สูงขึ้นเนี่ย ก็ต้องใช้หนังสือตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill นะครับ เมื่อ level up เราก็จะอัพได้ เอาครับ โอเค นี่ครับก็อัพตัวละครก็จะเก่งขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นการอัพเกรดตัวละครนะครับ ต้องเก็บชิ้นส่วนตัวละครตรงนี้นะครับ ให้ครบ ก็จะอัพเวลตัวละครขึ้นไปได้นะครับ ตัวนี้เป็น อะไรไงเหมือนความสัมพันธ์ของตัวละครครับผม คือเหมือนเราจะต้องสะสม ตัวละครที่นะครับ มีตรงนี้ เราก็จะได้ปลดล็อกเก่งขึ้นนะ ตรงนี้เป็น costume นะครับผม แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ อัน ที่3นี้ ตัวนี้คือเป็น เหมือน rune นะครับ ใน phase ตรงนี้ก็ rune ระดับสูงนะครับ ก็จะเพิ่ม ค่า Attack ค่าป้องกันต่างๆ สูงขึ้น ก็สามารถอัปเกรด rune ได้นะครับผม ตัวนี้เป็น rune แจกฟรีมานะครับผม ที่จะอัพเลย โอ้ บวก Attack ขึ้นมาหน่อยนะครับผม ก็สวม rune นะครับ ยิ่งดาวเยอะยิ่งโหดนะครับผม rune ก็จะมี3ประเภทนะครับ เป็น rune นะครับ เป็นรูปเฟือง รูปพระจันทร์ รูป ดาวนะ สวมให้ได้ ตามเลยครับ ตัวละคร โอเค ตัวละครที่จะใช้หลักๆ ปุ๊บ นะครับ กดตัวนี้ครับ ฝั่งซ้ายนะครับ สวมรูน ก็ สวมรูน โอเคครับ ครับระบบก็จะมีประมาณนี้ครับอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับตรงนี้เป็น รับของ quest นะครับ ของรายวัน นี่ครับทำ quest ไปเมื่อผ่านจุด เราก็จะได้รับของรางวัลนะครับผม นี่ แจกเยอะนะเนี่ย นี่เป็น quest ถาวรนะครับผม หลังผ่านก็จะได้รับไป โอเคแล้วมีอีกระบบหนึ่งนะครับที่เลเวล20จะปลดก็คือตรงนี้ครับ ระบบ เหมือนเป็นระบบบ้านระบบฟาร์มแบบตอนเราออฟไลน์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นบ้าน แบบเหมือนอัปเกรดนะครับผมแล้วก็ส่งตัวไปฟาร์มหาของ ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับให้เล่น ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพขั้นนะครับผม ใช้ ค้อนนะค้อน เราจะได้รางวัลตามนี้นะครับ ก็ ซึ่งตอนนี้ยังทำช่วยไม่ได้เพราะว่า ผมส่งตัวไปฟาร์มอยู่นะครับนี่ครับต้อง craft ตรงนี้ครับกดอันตรงกลางนะครับ เลือก choice ตัวตรงกลางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะครับผม เสร็จแล้วก็ นี่ตอนออกไปหาฟาร์มนะฮะ ตรงนี้นี่ ทุกๆ1ชั่วโมงจะได้แผ่นไม้อันหนึ่ง10อัน10ชั่วโมงนะครับ เฮ้ย ใช่ต่อ10อันต่อชั่วโมง1อันต่อชั่วโมงครับ ก็จะได้ตามนี้ครับวัตถุดิบ เราได้ก็มาอัพ นี่สร้างของต่างๆ แล้วส่วน นี่ครับก็เป็นพวกของคราฟนะฮะ แต่ว่ามันมีวิธีที่ได้เร็วกว่านั้นนี่ครับอันแรกนะครับตรงนี้ ซึ่งคือการโยนลูกเต๋านั่นเองนะครับ จะได้วันละ10ครั้งนะครับ ก็จะได้ฟรีๆไปเลย อันนี้ผมเก็บไว้โยนให้เพื่อนๆดูครับ ก็จะเดินตามไปตามเนี่ยครับตามตาราง โชคดีก็หุยได้กองใหญ่พอดีเลย ปึ๊บ ดาว นะไม่รู้ไว้ทำอะไรเหมือนกัน น่าจะเป็นของที่ใช้ในการคราฟในนี่แหละครับ โอเคได้หินแร่หินมา6ตกช่องเปล่านะครับไม่ได้ของ โอ้โหตกช่องเปล่าอย่างเดียวเลย ครั้งเดียวอ๋อ1ครั้งได้ โอเคนะครับ ไปได้ไม้นะครับอันนี้ก็รอฟาร์มไปครับแล้วเราก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ